เออสั่นว่า
ตลอดตัวนี้
สนเข้า สนเข้าบ้านเฮาเอิ้นสนเข้าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังเกาะสนสะพายบ่
ใส่สะสายสะพาย
สายสะพาย <laughs> อ่า อายุประมาณ ปีต้นๆ ทำการ สนสะพายเพิ่น
เอาเออ เออเอา
เพราะว่าเลี้ยงสัตว์มันจะต้องใช้สนสะพายเพราะว่า หนึ่งการควบคุมสัตว์โตยิ่งโตใหญ่ขึ้นไปเรื่อยนี่
มันแฮงดื้อ
เราจะต้องควบคุมเพิ่นยาก เราก็เลยทำการสนสะพายเพิ่น
อ่าดีๆเออไอ้การละแป๊บ
อ่า
นั่นนะ อืมโอ้ มันเถือกตานั่น
เอาตัวนั้น
บ่ถนัด
เอาเอาตัวนั้นออกมาอ้ายไม้แป้นลงมาเลย
เอาแป้นลงเออจับปลาจับปลาเนี่ย อืม
หนาสว่างเนาะ
มันหนา เอาตัวมันบาง
โอ้ต้องหาสว่านมาจ่อแล้วตัวนั้น
มันแข็ง
จะต้องเฮ็ดซองอย่างแข็งเด้อครับเด้อควายเพราะว่าเพิ่นน้ำหนักเพิ่นหลายเพิ่นดัน ถ้าเฮ็ดซองบ่ดีนี่ จะลำบากในการ
เออ
ปฏิบัติงาน ง่ายๆ สนสะพาย
บ่ได้ละ
ครับ
งานเสือกงานเสือก
แบบง่ายๆซุมื้อนี้ แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนโบราณเพิ่นเหลาแต่ไม้ไผ่
แต่เก่าก่อนแล้วก็เหลาอยู่ค่ะ
อืม
บัดนี้สั่งมาใหม่
แต่นี่แบบ
<laughs>
แบบนี้ง่ายนี่แบบนี้
สั่งสั่งแบบปอกให้มันถอดได้ก็บ่ทันได้มา
อืม ถอดง่ายเพราะว่าเอาเอาซุบเสือกใส่รถ
แม่น
เสียบเสือก
บ่อีกอันหนึงนั่นมันสิเป็นปอก
เสียบเสือก
แล้วบาดเฮาแทงไว้แล้วก็ถอดเข็มมันออกแล้วก็สอดเชือกใส่แล้วก็จั่งดึงออก
เออ เออเออ ก็มีมีหลายแบบแล้วแต่ เพิ่นจะเฮ็ด
ตึงๆเขาใส่อันนี้ก็รุมก็
อ่าแบบง่ายๆ
เอาไปดมน้ำเจ้านั่นเด้เอาลงใส่เอาลงใส่ทั้งสอง
สนสะพาย
เขาเขาใช้ได้จะดึงฮะ
อายุหลายขึ้นมันจะเฮ็ดยาก
เอาใส่ทั้งอันต้องข้อพร้อมได้แบบนั้นน่ะ
เพราะว่าเลี้ยงสัตว์มันต้อง มีวิธีการ
เออ
มันมันก่อนนะ
ผูกคุมเพิ่นไว้
เอามาตะกอนมาตะกอนมันสิถึง
ครับ ยามไปเลี้ยงไปปล่อยเราก็จั่ง ถ้าบ่มีสนสะพายแล้วก็มันจะไปทั่วทีป แล้วก็สัตว์ก็
มันแห้งครับ
สัตว์ก็ควบคุมยากอีก
มันผูกบ่ค่อยอยู่ครับถ้าบ่มีสนตะไคร้แนวนี้ผูกบ่ค่อยอยู่มันหลุดมันขาด
แม่นครับ
ห่วย
แม่นไปนำน้ำหนักเพิ่นหลายเพิ่นก็แล่นเทื่อแล่นต่ำเลย
บัดเทื่อข่อยอั่นคันมัน
เจ้าขาดเบิดแล้ว
คันมันบ่ฮู้น่ะบ่ข่อยดึงมันบ่อยู่เด้อหั่น
บ่อยู่ครับหลายเตือดๆแหละ
โอ๊ย
คันสมัยโบราณ
มันใหญ่
เชือกแก้วแขนแก้วขาแขนขาดย้อน
เพิ่นจะบ่เอา
ว้าย
ไถนาไถหยังน่ะเนาะไถนาไถสวน <laughs> น้ำหนัก แรงเพิ่นหลาย
เอาแล้วแต่ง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 เอาใหม่เด้อ
เออจังเก่งเอาไหมจังใบไหม
เออค่อยเค็งเอา อ่าโอเคแล้ว
นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนั่นง่ายๆ
เอาแอลกอฮอล์มานำบ่ล่ะ
แน่
มา
ผูกอยู่ผูกซะก่อนเนาะ
อืมมีบาดแผลนิดนึง
อันกุญแจกุญแจกุญแจอยู่รถบ่
ขอบตา
ก็ยัง
ฮะ
ไม่ขูด
เอาลูก
<laughs>
แจกูอยู่เฮ็ดนั่นอีกอยู่อ่ะ
บอกว่าไปรถไปห้าง
ถอยออกเป็นบ่บาด
ไปบัดนี้ เอาอีกบ่
ถอยเป็นบ่ถอยเป็นบ่
เอาอีกจักฮู้บ่ อืม
ถอยดู เฮ็ดแบบยางพันบ่ได้ เอาถอยมา
ไปถอยถอยถอย
ถอยมา
จักโตที่สวนจักโตนี่
เห็นนี่มี สองสามกับงัว
โอ้สวนงัวนำเนาะ
บ่ได้ มันอวยบ่ได้เลย โอ้ที่สนไว้ที่หลัง ง่ายโพดเฮ็ดอวย
ไปถอยถอยเออโอเค
ไปไปไป ไปไปยังไฟละออก
อ่ะ
ไปหากินยาต่อ อืม
ยาก็ว่าท่านได้หายดอก กองไว้ละ
ถ้ามีสนสะพายแล้วมันจะฮู้มันจะเชื่องครับสัตว์เฮาควบคุมง่าย ประโยชน์นี่ละ เพื่อการเลี้ยงการปล่อยนี่แหละธรรมชาติแบบบ้านๆเฮา อ่ะโอเค